อ่ะมาครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาบอกเรื่อง ต้นกระท่อมที่เพาะแล้ว มันไม่ยอมโตมันค้างอยู่อย่างนั้นมันเกิดจากอะไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อย่างแรกนะครับคือภาชนะของเราสำคัญมากเลยนะครับช่องอื่นไม่บอกนะครับช่องแอดบอก ภาชนะของเราเนี่ย มาถึงต้นที่ มันโตก่อน ภาชนะสูงเหมือนกัน ดินแนวเดียวกัน แต่การเพาะเนี่ยเพาะแบบเดียวกันด้วย ส่วนแสงลองสังเกตครับ แสงที่มันเข้ามาเนี่ย ดูง่ายๆอย่างนี้เลยครับแสงที่มันเข้ามาเนี่ย มันเข้ามาได้ทุกที่เลยใช่ไหมครับ มันเลยกินอาหารได้ตลอด เพาะแบบเดียวกันเลยนะครับแต่เปลี่ยนแค่ภาชนะ นะครับมันขึ้นเหมือนกันหมดเลยถ้าอยากให้โตไวนะครับตัดแก้วตรงนี้ออก แล้วมันจะพุ่งเลยครับทีนี้เพราะมันโดนแดดเต็มๆอย่างนี้มันมันกัน ยู วี หน่อยหนึ่ง นะครับ น่าจะโตได้แค่นี้ แสงเข้ามาต้นจะโตตลอด ส่วนเพราะวันเดียวกันนะครับอันนี้บอกก่อนเพราะวันเดียวกันเดือนเดียวกันเวลาเดียวกัน เมล็ดชุดเดียวกันนะครับ ที่เดียวกันหมดเลยน้ำเนิ้มที่เดียวกันหมดเลย ส่วนต้นที่มันไม่โต เพราะอะไรครับ เห็นไหมครับ แดดมันแสงมันเข้ามาไม่ได้ เข้ามาได้แค่ตรงกลาง ซึ่งมันก็โดนแค่ข้างบนอย่างเดียวมันไม่โดนข้างๆนะครับ นี่มันไม่โดนข้างๆแบบนี้เนี่ย มันโดนแค่ข้างบนอย่างเดียวต้นมันเบียดกันนะ แสงมันก็โดนแค่ข้างบนอย่างเดียว ผลลัพธ์ที่มันออกมาคือมันไม่โตเพราะแสงมันไม่พอ อย่างเงี้ยมันเข้ามาหมดใช่ไหมครับมันโปร่งแสงอ่ะลองไปปิดมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะมืดเลยครับเนี่ยมืดเลยนะแสงอะไรมันจะมาเข้า เนี่ยมืดเลยครับ แต่ถาดนี้มันสูงขนาดนี้ครับเนี่ย สูงขนาดนี้ต้องคิดดูไว้แค่นี้มันก็มืดแล้วครับเนี่ย สูงขนาดนี้อย่างเงี้ยครับ ไม่โต วิธีการแก้นะครับ ถ้าท่านใดเป็นแบบนี้แล้วมัน มันไม่รู้เราจะไปย้ายกระถางมันจะย้ายชุดนี้ไปไว้ที่อื่นมันก็ไม่ได้อะใช่ไหม การแก้มันคือการตัดครับ ถ้าท่านไม่เสียดายกระถางตัด ตัดขนาดไหนครับ ต้นมาขนาดนี้ แก้ว แก้ว ต้นต้นมาประมาณนี้ ต้นมาประมาณนี้ กระถางมันประมาณนี้ อันนี้กระถางนะครับอันนี้แก้วเอ้ยอันนี้กระถางความสูงของกระถางอันนี้ต้นนะครับ ตัดให้มัน โผล่มาขนาดนี้ประมาณนี้อะประมาณนี้ง่ายๆเลย ประมาณนี้ขึ้นมาสักนิดนึง จะต่ำกว่านี้ได้ครับแต่ต่ำไปเวลารดน้ำมันจะกระจายหมด ก็แล้วแต่ครับทำได้หมดครับตัดให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วมันจะโตแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับการแก้วิธีแก้ต้นที่มันงอกแล้วมันไม่ยอมโตครับเดือนสองเดือนไม่ยอมโต นี่เดือนเดียวครับ เดือนเดียวนี่ก็เดือนเดียวเดือนเดียวนี่ก็เดือนเดียวนะครับ โตกว่าเห็นเห็นครับ แต่การเพาะระบบเปิดมันจะยากหน่อย เพราะว่าต้องมาลดลดน้ำอะไรแบบนี้ต้องดูแลนิดๆหน่อยๆครับ ต้องดูแลเยอะกว่าแต่ผลลัพธ์ที่มันออกมาคือมันคุ้ม ส่วนการเพาะระบบปิด ไม่ต้องดูแลเลยเลยครับ แต่ต้นมันจะไม่ค่อยแข็งแรงครับดูต้นมันอันนี้ มันไม่ได้เหี่ยวนะแอดดึงออกมา ต้นมัน ผอมแห้ง ยืด แล้วมันสูง แต่ใบมันสมบูรณ์แต่มันข้อเสียคือมันแห้งเห็นไหมดูมันไม่ค่อยแข็งแรงครับกลางๆแต่การเพาะระบบอันนี้คือระบบปิดนะครับเมื่อกี้ ในขวดอันนี้คือการเพาะระบบเปิดครับ แตกต่างกันเลยครับเห็นไหม นี่แตกต่างเลยอันนี้ระบบเปิดต้นจะอ้วน เวลาเท่ากันด้วยครับการเพาะ วันเดียวกัน ต้นจะอ้วนแข็งแรงรากนี่บานเลยครับนี่ แต่รากการเพาะระบบปิดแทบจะไม่มีเลย นี่สองต้นนี้ นี่เปิดครับ นี่ปิดเห็นรากไหมครับเพราะวันเดียวกันครับ อันนี้ไม่ต้องไปดูแลมันเลยครับเนี่ยไม่ต้องไปดูแลมันเลยมันขึ้นตามธรรมชาติเอ้ยมันขึ้นตามที่เราเพาะเอง อากาศมันไม่ถ่ายเทครับมันเลยทำให้ต้นเป็นแบบนี้ จะทำแบบนี้มันจะอ้วนท้วมสมบูรณ์เลยครับเห็นไหม โอเคครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ กลุ่มอยู่ด้านล่างนะครับกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีการขายของใดๆนะครับปรึกษาอย่างเดียวครับ สวัสดีนะครับ